สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดพักรถ 攀枝花นะคะ ก็ยังอยู่ที่มณฑลเสฉวนนะคะ แต่ว่าเราใกล้เข้าสู่มณฑลยูนนานกันแล้วนะคะ ทุกคนอีกประมาณ 200 กว่ากิโลเมตรเนาะก็จะถึงแล้ว แล้ววันนี้เราก็ได้รับความรู้สึกบรรยากาศเมืองไทยมากๆเลยนะคะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 30 องศาแล้วนะคะทุกคนคือเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานอยู่ที่ 10 กว่านะคะ10 กว่า 10 ต้นๆนะคะ แต่ว่าวันนี้อยู่ที่ 30 แล้วนะคะ ตื่นมาก็ 31 32 นะคะ ตอนนี้ประมาณ 30 พอเปิดประตูรถอะเหมือนลมมันเข้ามามันก็เย็นๆเนาะ ก็วันนี้แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยค่ะทุกคน เราก็เลยคิดว่าวันนี้แหละได้ฤกษ์ที่จะต้องอาบน้ำกันแล้วนะคะ เราก็เลยเอาเต็นท์ออกมากางนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะอาบน้ำแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆดูวิวด้านนอกนะ เห็นปะ เริ่มมาแล้วป้า เริ่มมาแล้วป้าวิวอ่ะ เดี๋ยวต่อไปจากนี้คงจะแบบวิวดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวบีจะพาทุกคนน่ะ ไปดูเหล่ากุ้งอาบน้ำ แล้วก็
怎么了？
<laughs> ทุกคนถามว่าเราอาบน้ำกันยังไงนะคะ เราอาบน้ำกันอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปดู คุณอานะคะ ที่เขาออกมาท่องเที่ยวนะคะ แล้วเขาก็ทำ รถบ้านเองนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดูกัน เพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างหน้านั่น 你好我可以拍
可以可以可以。
谢谢ประตูน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคน คุณอาเขาบอกเขาทำเองนะคะ เขาไปดูที่ตลาดรถมานะคะ แล้วเขาก็มาทำเอง น่ารักเนาะ จริงๆนะ2คนก็พอแล้วนะ แล้วข้างหลังก็เปิดมาได้เห็นปะ คนจีนต้องมีชานะคะ นี่เซตชานะคะ อันนี้ก็เวลาอยากพักผ่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเตียงนะคะ สามารถที่จะนอนตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน阿姨和叔叔要去哪里玩？
云南，
云南。
哎，想上云南和广东、广西、
这，
粤东，我们也是北方人，辽宁，
啊，辽宁，
辽宁，遮阳的，
遮阳。
遮阳，要不然这不很热吗？
哦哦，就是挡太挡，
啊，挡太阳的，挡太阳的，挡太阳，
啊，懂了懂了，我就诶没看过这种。
啊，我这个像上，
<laughs> นี่ชูชูเขาก็ใช้แบบเหมือนของเราเหมือนกันนะคะ แต่เขาเป็นแผงใหญ่เจ
然后这个是300瓦的，300 瓦啊，完了供冰箱用电。
300 阿姨吃饭了吗？
吃早饭了，
吃早饭了。
我们一天吃两顿饭。
两顿饭。
这是豌豆苗的尖。
豌豆苗的尖。
嗯。
我先去洗澡啦，阿姨，阿姨拜拜。อันนี้สามารถแบบเข้าออกนะทุกคน คือตอนแรกอะบีเคยอยากทำลิ้นชักที่รถนะคะ คิดอยู่แบบเป็นแบบ3 อาทิตย์อะเฮ้ยมันต้องทำยังไง แบบให้มันสามารถที่จะอย่างเงี้ยได้อะคือแบบคิดอยู่3 อาทิตย์แบบคุยกับพี่ชายจนพี่ชายปวดหัวเลยนะคะ ก็เลยไม่เอาแล้วเอามันอย่างนี้แหละถ้าสมมติทำลิ้นชักอีกจะต้องไม่ได้ออกเที่ยวแน่ๆเลยนะคะ ที่ชาร์จไฟ รถไฟฟ้านะคะ ที่จีนนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ มีทุกที่เลยนะคะ รัฐบาลเขาสนับสนุนนะคะ มีลากมาอีกคันนึงแล้วนะ เนี่ยเห็นปะที่เมืองจีนนะคะ ก็ถือว่านิยมนะคะ ไปที่ไหนแล้วก็จะเจอนะคะ เหมือนแบบเมื่อคืนนะ ทุกคน ข้างนอกร้อนมากเลยนะคะ ทุกคน เมื่อวานยังหนาวอยู่เลยนะคะ เมื่อวานยัง10 กว่าองศาใช่ไหมร้อนมากเลยนะคะทุกคน คือร้อนกว่าเมื่อตอนสายๆอ่ะตอนสายๆนี่ยังแบบ30 องศา ตอนนี้37 องศาเพื่อนๆยังไง <laughs> ถุงนอนอันใหม่ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ <laughs> แต่ก็ต้องเอาติดมานะ เพราะว่าที่จีนก็ต้องพร้อมรับกับทุกสภาพอากาศใช่ไหม
金沙江 Bridge。
อันนี้คือเป็นสะพานจินชาเจียง ขาวเชียแสงแรงจัดนะคะวันนี้ ทุกคน แล้ววันนี้พวกเราก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ เฮ้ยสบายนะคะ แต่ว่าอากาศร้อนแห้งมากเลยนะคะวันนี้ แล้วเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปลี่เจียงกันเนาะทุกคน ทุกคนคะแล้วเมื่อกี้เราก็ผ่านเขตของมณฑลเสฉวนเข้ามาที่มณฑลหยุนหนานกันแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเมื่อกี้ก็มีด่านตรวจนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาเขาก็ตรวจพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตรวจ รถเรานะคะว่ามาจากไหนเรากำลังจะไปไหนนะคะ แล้วก็จะถ่ายรูปไว้นะคะ เรากำลังจะลงจากออกจากทางด่วนกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าทางด่วนนะคะ จากปักกิ่งนะคะ มาถึงหยุนหนานเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ทุกคน
你好，好，1244。
1,244 หยวนนะคะทุกคน 2,500 กิโลเมตรนะคะ ก็ค่าทางด่วนก็อยู่ที่เมื่อกี้นะคะ 1,244 หยวน ก็ลองคูณ 5 กันดูนะคะเพื่อนๆ ทุกคนเป็นภูเขาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากทางด่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทำไมเราถึงที่ลงทางด่วนตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วปกติเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปลงที่ลี่เจียงได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทางด่วนเส้นนั้นน่ะเขาซ่อมกันอยู่นะคะ เราก็เลยไม่เลือกที่จะไปแล้วเราก็มาวิ่งถนนข้างนอกแทนนะคะ แล้วเดี๋ยวข้างนอกก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็บรรยากาศดีวิวดีนะคะ แล้วเดี๋ยวบีจะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลี่เจียงแล้วนะคะ แต่อยู่ทางรอบนอกนะคะของลี่เจียง เดี๋ยวเรา ก็มุ่งหน้าเข้าไปตรงศูนย์กลางเลยนะคะทุกคน ที่นี่ก็คือหยุนหนานแล้วนะคะ บ้านเราเรียกอะไรนะยูนนานใช่ไหมหยุนหนาน แต่บีติดเรียกหยุนหนานบีจะเรียกหยุนหนานแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางทีบีลืมว่าคนไทยอ่ะเราเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยว พอเราออกมาวิ่งถนนปกตินะคะ ก็จะที่หยุนหนานนะคะภูเขาก็จะเยอะใช่ไหมคะ ถ้าเราออกมาวิ่งทางปกติเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ก็คือขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาคดเคี้ยวอย่างนี้ตลอดทางเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็วิวดีนะคะเพื่อนๆดู มังกั่วแล้วกุ้ง เอ้ยซื้อมาม่วงมะม่วงลูกใหญ่ๆทุกคน ไปดูนะคะนี่ฮาว
都差不多。这个是3块是吧？那是4块。好吃，好吃。
真的吗？
มา吃完。
พ่อหนุ่มคนที่ขายมะม่วงนะคะ พ่อหนุ่มเจ้าของร้านขายมะม่วงเมื่อกี้นะคะ เขาก็บอกแล้วว่าเราอะ มาช้าไปนะคะ ถ้าเรามาเร็วกว่านี้นะคะ เพื่อนๆ มาเร็วกว่านั้นในสักเดือนหนึ่งนะคะ ก็จะมี มากมายหลายสายพันธุ์ให้เราได้แบบว่าเลือกสรรชิมซื้อรับประทานเลยนะคะ เขาบอกว่ามาช้านะคะ เหลือเท่านี้จริง ๆนะคะ แล้วก็ถ้ามา เพราะว่าตอนนี้เดือนนี้เดือนที่เรามาก็คือเดือน10นะคะ เดือน10ช่วงประมาณวันที่20กว่าแล้วนะคะ วันนี้วันที่20เท่าไหร่อะ29เดือน10วันที่29ค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะมากินหลายๆสายพันธุ์ของมะม่วงนะคะ ก็ มาช่วงก่อนหน้านี้เดือนนึงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะแล้วตรงนี้นะคะ ก็เป็นภูเขาระหว่างทางที่เราขับรถผ่านกันมานะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วชาวบ้านก็จะปลูกประเภทมะม่วงนะคะ แล้วก็ใบชา โค้งเยอะสุดๆเลยนะคะทุกคน รถก็เข้าออกเยอะด้วยนะคะทุกคน <laughs> ถนนก็แบบไม่ได้กว้างอ่ะ โหโค้งขึ้นเขาลงเขานะคะโคตรเคี้ยวมากนะคะ ปลายเลยเนี่ยคิดว่าปลายเลยนะคะถนน <laughs> แล้วกุ้งบอกว่าขับรถเมื่อยมากเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> เลี้ยวเยอะนะคะ
应该路过那个江。
ทุกคนคะแล้วเราก็ มาถึงลี่เจียงเมืองลี่เจียงแล้วนะคะ ในตัวเมืองแล้วนะคะ ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังมองหาที่ จอดรถสำหรับคืนนี้นะคะ ทุกคนคะแล้วเราตอนนี้เราก็ได้ที่จอดรถแล้วนะคะ จอดตรงนี้นะคะริมถนนนะคะ แล้วก็ฟรีนะคะ ทุกคน และตรงนั้นก็มี เขามีคนจอดรถนอนตรงนี้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมตรงนั้นนะ แล้วเดี๋ยววันนี้เหนื่อยมากแล้วนะคะ บีก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปนอนก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้